สวัสดีครับช่องธนดลขับรถบัสลำเพลิน Official ครับพี่น้องฮะ อันนี้คือเก็บเวทีคืออย่างน้อยเนาะ ฮะ ฮะ เก็บเวทีเลิกเลยวันนี้ ใช่เหรอ นี่ไงวันที่สิบ วัดบางเพ็งใต้ นี่อันนี้อันนี้ใช่ป่าวะ นี่เขากลับบ้านนะพวกนี้เนี่ย
ตอนนี้ไม่ทำงานนี้กูเริ่มลงไม่ลงแม่งแล้ว
หืม หืมกลับบ้านกันเหรอเนี่ย เฮ้ย ใช่เหรอวัดบางเพ็งใต้มินบุรี โอ้เราก็มาถูกก็นี่หว่าเอ้า อันนี้แปดสิบเอ็ดทับหนึ่ง นี่แปดสิบเอ็ดทับหนึ่งอันนี้แปดสิบเอ็ดนี่ พี่น้องจะถามข่อยเนี่ยข่อยจะถามผู้ใดบาดนี่ งานมีเอ้า วันที่สอง อ๋อเสด็จแบน สองสามสามห้าเจ็ดเก้าเอ้า สิบเดือนนี้ใส่ละ เออ เล่นอยู่ในวัดเหรอเอานี่ไง เขามาฮอดแล้วพี่น้องแต่ว่าบ่รู้เล่นอยู่ไส น่าจะมีคืนสุดท้ายหรือว่าไงไม่รู้ ครับพี่น้องผมก็สิซักผ้าแล้วเป็นจังซั่น ไม่รู้ไม่รู้เล่นที่ไหน คนเปิดไฟแล้วครับพี่น้อง นี่บ่เล่นที่ไสล่ะบัดนี้จะเปิดไฟตับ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  ซักผ้าแล้วพี่น้อง เออ เล่นใส่แล้วนี่บ่ เดินนี่บ่ อืมเก็บเวทีอยู่นะจ๊ะ ขอไปซักผ้าก่อนสัน หาซักผ้าซักแพรพี่น้อง ก็ฮอดแล้วล่ะ เราถึงแล้วแต่ให้อาจารย์น้องตีเขานอนครับ นี่อย่างเนาะ แบบนึงนะครับ วัดครับ มาทางใดกันเนี่ย เขามาทางไหนกันไม่รู้ รามเหรอ
รู้จัก
รามอินทราเหรอ
ไม่รู้จัก
เขาจะขึ้นมาเส้นนี้วะงง รามอินทรามั้งเนาะ
ฮะ
เขาจะออกรามอินทรามั้ง อ่า
ที่ไหน ที่ไหน
พี่การเอาถ้าหมอลำลงรถก็ต้องไปเวทีก็บ่ต้องตั้งได้เยอะ
เปลี่ยน
เจ้าได้อยู่เจ้าจอดถนนน่ะ
ว่า
เวทีไหม
เดี๋ยวเวทีตั้งในเครื่องนึงอะ
คือร้านคือร้านนั่นตั้งได้แต่
ถนนเขาสัญจรจังซี่ชาวบ้านเขามาสิให้
ตั้งได้แต่เวทีอ่ะบ่มีวันคนนั่งเบิ่งเลยอ่ะ
แม่นถ้าตั้งเวทีปุ๊บนี่ บ่มีฮอดหม้องย่าง
เอาคนจักกันก็รู้อยู่ว่ามาเวทีของเราเป็นไง
แม่น จอดไปนี่แล้วเขาจะเพิ่งเข้าไป
เพิ่งก็ว่าไปอันไอ้ใกล้ๆนี่ไปให้ให้วัสดุอ่ะ
บ่แต่ว่า
แล้วลงน้ำเขาลงน้ำเขาเสียเงินบ่
ว่าไปให้วัสดุ ใกล้ๆเนาะ มินบุรีนี่
เออ
ลงน้ำเสียเงินบ่
แม่นไปไทยวัสดุดีกว่า
โอ้ยมันเวทีหมอลำซิ่งก็ตั้งยากเด้อนี่คันนี้แคบปานนี้
บ่ได้หรอก ผู้จัดเขาเดี๋ยวพายุแล้วให้พายุแล้วประสานเด้อ
แต่เวทีก็เต็มแล้ว
เล่นเจ้าคือกว้างครับไปจอดเล่นเจ้าไปหยัง สร้างไว้
บ่มีวันวันคนนั่งเบิ่ง
เวทีก็ลงบ่ได้ดอกถนนเขาสันเขาคันเขาใส่สัญจรนี่เจ้าบ่มีสิทธิ์ไปจอดรถขวางลงเวทีแท้ล่ะ
เวที
จอดได้อยู่
มันมีร้านจอดอยู่ทำไมแต่ว่ามันหังบ่ได้ดอกผมคิดว่า
แม่น
จอดได้อยู่
แบกเหล็กมา
ต้องเปลี่ยน
ข้างในอ่ะ
แบกเหล็กมาก็แล้วรถไปไม่ยับ
เบิ่งแล้วแต่ผู้จัดเลยอะ
เนี่ยมันต้องรอผู้จัดก่อนเพราะว่าทางไหนมันมีร้านจอดรถอยู่
รอผู้จัดอย่างเดียว
แต่ว่าแต่ว่าปัญหามันคือเวทีก็เต็มแล้วน่ะ
เราว่าทางเก่าแก้วที่ไหนวัดแก้ว ถ้าไปทางเก่าแก้วเลยวัดแก้ว
เขาเจ้าว่าอย่าเพิ่งมาให้เขาเจ้าเก็บเวทีก่อน เวทีแม่นแล้วเวทีน้อยเนาะ
เวทีหมอลำซิ่งเนาะ
เวทีเสด็จแบน
อันนี้เวทีซ้ำซ้ำเวทีกลางที่ว่าเขาเล่นเมื่อคืนเนี่ยเนี่ยอยู่ซุ้มร้านเบียร์เมื่อคืนเนี่ย
เก็บได้ก็คือเก่า เก็บได้ก็คือเก่าบ่
ของเขาเข้าไปลงก็เต็ม
เก็บได้ก็แบกแคบคือเก่าบ่
ว่าแล้วแต่เขาเจ้าแล้วแล้วแต่อันผู้จัด
แล้วแต่เขาประสานกันล่ะ
แล้วแต่ผู้จัดแล้วผู้จัด
ไปสร้างไปไฟมองใดล่ะ แต่ว่าคันฟังบ่ได้ก็สิหาตัดหม้องใหม่เท่านั้นล่ะ
เออ อย่างนี้วันที่เก้า วันที่สอง เสด็จแบน วันที่เก้าชมพู่มอส
มองจังซี่กล้าจัดงานอยู่เนาะ สถานที่ซำนี้จังได๋คือกล้าจัดงาน พื้นที่มันน้อย
อืม
เลื่อนรถออกให้เขาไม่รับรถเขาจะออกเลยนะ
บ่ได้ออกเขาออกเขา
เขาบอกออกดอกเก็บของมาแล้ว
สตาร์ทไว้แล้วเขาเก็บของ
อ๋อเขาบอกแม่แล้ว
อยู่
ผมมัดเสร็จเขาจะออก
ฮะ
เขาบอกไว้แล้ว
มาถอยหลังไปลูกพี่ แต่ผู้จัดเนาะ มันบอกยังบ่ได้ดอก
หน่อยว่ายืนข้างเธอแล้วแต่ว่ายืนยังหน่อยเออ
มันเนี่ยเขาเรียนตรงไปเนี่ยแล้ว เดี๋ยวเราไม่ได้เลี้ยวได้เลยเลี้ยวที่ไว้ไม่ต้องขับเพราะมันรถ รถเขาจะจอด
มันก็น่าจะลื้อนี่ออกมั้งนี่
ผมว่าไม่ได้หรอกไม่ต้องง่าย
เลื่อนงานนี่ออกโอ้ได้อยู่นี่งานนี่ออก
เออ
ลื้อมานี่
ไม่ได้หรอก
ตั้งเวทีได้อยู่
เวทีเปลี่ยนถนนแล้ว
ลื้อนี่ออกก็ยาวเลยอยู่
เราก็ต้องไปลงลงล่างเลย
ต้องลื้อเต็นท์นี่ออก
ลงน้ำเลย
ทางเขาอยู่ดียาวฮอด
สองกิโล
ลงล่าง
ไอ้ลง
เพราะว่าลงลงล่างเยอะๆนะลงที่ไทยที่เราเลย
บ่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 
ที่ไทยเดียวมา
บ้านนี่ลงน้ำไม่เสีย
ลงล่างเดียวไม่ดี
ถ้าลงถ้าถ้าถ้าลงลงเข้าไม่เสียถ้าลงน้ำก็ไม่เสีย
รอเลยรอรถมาหลายเลย
ตัวเดียวกันนะ
นะ ไม่รู้เรา
ไม่เสียหรอก
เก็บของเก็บ
บอกเดียวตำรวจแล้ว
เก็บเต็นท์เก็บหยังกันแล้วเราเก็บตุ๊กตาเก็บเต็นท์ เก็บมาอยู่เรื่อยๆ
ที่ไม่จับ
รถ
ไปเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวได้ไปด้วย
นั่งจอดอยู่ที่ถนน
เดี๋ยวไปด้วยไปแล้วออกจากเรือ
เสียอยู่เลยครับ
เดี๋ยวนะ
เราไปถึงนั่นยา
นั่นเนี่ย
ก็
ไปขวางไปแล้วพี่เลย ต้องหาภาษาเราเรื่องไป
เดินทาง